สวัสดีด้วยนะครับ มาพบกับผม HAMMAN อีกหนึ่งวันเนาะเป็นไงบ้างครับ เมื่อวานนี้ Day 15 ผ่านพ้นไปแล้วเนาะเอาใจเข้ามาใส่ใจเราเข้าใจแล้วนะครับ มีอีกเทคนิคนึงนะครับ จะมาแบ่งปันในวันนี้นะครับ มา อันตรายอย่างหนึ่งของความเคยชินก็คือ มันทำให้สมองเราไม่ได้คิดแล้วก็ไม่ได้ทำงานครับ มันทำให้เราลืมนึกถึงสิ่งนั้นว่าเรามีอยู่ เหมือนที่เราอาจลืมไปแล้วว่ายังมีหนังยางอยู่ที่ข้อมือเรา พอนานๆเข้าเราก็จะเลิกหลีดหนังยางเมื่อคิดลบ บางคนอาจจะเลิกใส่ไปแล้วด้วยซ้ำนะครับ เพราะคิดว่าตัวเองเอาอยู่ เตือนในใจก็ได้ไม่เห็นจำเป็นต้องใส่หนังยาง คิดแบบนั้นหรือเปล่าครับ ถ้าใครคิดแบบนี้โปรดระวังนะครับ เพราะนิสัยที่มันติดตัวเรามาเป็น10 ปีเนี่ยมันล้างไม่ง่ายนะครับ ต้องใช้เวลาต่อเนื่องปลูกพฤติกรรมใหม่ให้กลายเป็นนิสัย เพราะฉะนั้นผมอยากจะย้ำอีกทีนะครับว่าดีดหนังยางเมื่อคิดลบ แทนภาพลบในใจด้วยภาพบวก นี่คือสิ่งที่เราต้องไม่ลืมใช้ทุกวันนะครับ อย่างน้อย 21 วัน มาถึงวันที่ 16 แล้วนะครับ เป็นเทคนิคง่ายๆ ที่ผมจะมาแนะนำเพิ่มเติม เป็นเทคนิคที่หลายๆ คนอาจเคยได้ยินมาแล้ว บางคนอาจจะเคยทำด้วยซ้ำครับ นั่นคือการพูดกับตัวเองหน้ากระจก กระจกคือสุดยอดสิ่งประดิษฐ์ของมนุษย์ จะเป็นอย่างไรครับ ถ้าโลกนี้ไม่มีกระจก เราคงไม่เคยเห็นหน้าตาและทรงผมของเราเป็นอย่างไร จะตักน้ำใส่กระโหลกชะโงกดูเงา ก็ไม่ค่อยชัด กระจกจึงทำให้มนุษย์เห็นและพูดคุยกับตัวเอง เคยคุยกับตัวเองในกระจกบ้างไหมครับ แต่ผมว่าคนส่วนใหญ่เคย แต่เคยแบบไหนเท่านั้นเองครับ บ่นกับตัวเองในกระจก ยิ้มหวานกับตัวเองในกระจก คุณทำอย่างไหนมากกว่ากันครับ คนในกระจกก็คนเหมือนกันนะครับ เขาต้องชอบที่เรายิ้มให้เขาอยู่แล้ว ผมยิ้มให้ตัวเองในกระจกเป็นประจำครับ คนที่เราคุยด้วยมากที่สุดในแต่ละวันคือตัวเราเอง นั่นจึงเป็นประเด็นที่เราต้องใช้หนังยางควบคุมความคิดครับ เพื่อไม่ให้เราคุยกับตัวเองในแง่ลบ หรือพูดง่าย ๆว่าบ่น แต่จะดีกว่าไหมครับ ถ้าเราจะคุยกับตัวเองเป็นคำพูดเลย ไม่ใช่แค่คิดอยู่ในความคิดของเราเท่านั้นนะครับ จะดีกว่าไหมครับ ถ้าเราจะบอกกับตัวเองในกระจก สิ่งที่เราอยากได้ อยากเป็น อยากมี การจ้องตาตัวเองในกระจกมีพลังมากกว่าอย่างที่คิดนะครับ หลายคนอาจมัวแต่บีบสิว หาริ้วรอย หรือดูทรงผม จะมีสักกี่คนครับที่จะสบตาตัวเองในกระจก และจะมีสักกี่คนครับที่จะสบตากับตัวเองในกระจกนานพอ วิธีเข้าไปคุยกับจิตใต้สำนึกลึกๆของเรา ผมหมายถึงคุยกับตัวเราที่อยู่ข้างในตัวเราอีกที ไม่มีวิธีไหนจะดีและง่ายกว่า การสบตาตัวเองในกระจกแล้วพูด หลายคนอาจจะเคยทำวิธีนี้พูดกับตัวเองบ่อยๆในห้องน้ำนะครับ แต่ผมไม่ได้หมายถึงแค่นั้นนะครับ ไม่ใช่พูดไปเรื่อยเปื่อย ประเด็นมันมีอยู่ตรงนี้ครับ เราสามารถบอกกับตัวเองได้เลยว่าเราอยากเป็นอะไร การยืนยันคำพูดของตัวเองให้ตัวเองฟังเป็นอะไรที่สุดยอดมากนะครับ คุณจะเรียกว่าคุยกับตัวเอง หรือสะกดจิตตัวเอง หรืออะไรก็ไม่สำคัญนะครับสำคัญที่ว่าคำพูดของเราจะตรงเข้าไปในส่วนที่ลึกของเรานะครับ แล้วฝังลงไปอย่างที่ใครก็ถอนไม่ออก ฟังดูง่ายและงมงายใช่ไหมครับ แต่ไม่รู้สินะ ของแบบนี้มันต้องลองนะครับ สงสัยคนเราจะชอบวิธียากๆ ไอ้ง่ายๆเนี่ยไม่ค่อยจะเชื่อ เพิ่มเติมอีกนิดครับ ที่ผมบอกว่าเราสามารถบอกกับตัวเองได้ว่าเราอยากเป็นอะไร เคล็ดลับอยู่ที่เรื่องราวปัจจุบันครับ ตัวอย่างเช่น อย่าไปพูดกับตัวเองในกระจกว่า ฉันต้องเป็นเศรษฐีเงินล้านที่ช่วยเหลือผู้คน แต่ต้องพูดว่า ฉันเป็นเศรษฐีเงินล้านที่ช่วยเหลือผู้คน อย่าพูดกับตัวเองในกระจกว่า ฉันจะเป็นนักเขียน bestseller แต่ต้องพูดว่า ฉันเป็นนักเขียน bestseller อย่าพูดกับตัวเองในกระจกว่า ฉันจะเป็นคนที่มีความสุข แต่ต้องพูดว่า ฉันเป็นคนที่มีความสุข ผมคุยกับตัวเองในกระจกเป็นประจำครับ โดยเฉพาะเวลายามค่ำคืน พอเข้าห้องน้ำทีไร อดไม่ได้ที่จะจ้องมองเข้าไปในตาตัวเอง แล้วพูดกับเขาสักหน่อย เขาคือตัวเราในตัวเรา ผมชมตัวเองในกระจกอยู่บ่อยๆนะครับว่า แฮม วันนี้นายทำได้ดีมาก และพรุ่งนี้จะทำได้ดีกว่าอีก ทำไมวิธีพูดกับตัวเองในกระจกถึง work ทำไมการพูดในสิ่งที่ยังมาไม่ถึง แล้วมันจะเป็นจริงได้ คำตอบก็คือ หลายครั้งสมองก็แยกไม่ออก ระหว่างสิ่งที่เราจินตนาการกับสิ่งที่เราเป็นอยู่ ยิ่งเราเชื่อในสิ่งที่เราพูดกับตัวเองมากเท่าไหร่ นานๆเข้าสมองจะเริ่มเก็บความเชื่อนั้นไปรวมกับเรื่องจริงครับ และนั่นจะทำให้เรามีพลังแห่งความเชื่อ แล้วออกไปลงมือทำ ลงมือทำเพื่อไปสู่เป้าหมายที่เราได้เขียนเอาไว้ ใครยังไม่เคยคุยกับตัวเองในกระจกแบบจริงจังนะครับ คุณต้องลองครับ ถ้ายังนึกไม่ออกว่าจะคุยกับตัวเองอะไรดี ก็แค่จ้องตาตัวเองในกระจกสัก1 นาทีครับ เท่านี้ก็จะทำให้เราเข้าไปในตัวเองได้แล้วครับ มีโอกาสเมื่อไหร่ก็ลองคุยกับตัวเองดูครับ ถามตัวเองในกระจกว่า ตกลงชีวิตเราจะไปทางไหนต่อ เชื่อไหมครับ บางทีแค่ถามแล้วไปนอนเนี่ย ตื่นมาคำตอบก็โผล่มาเฉยเลย เพราะคำถามนี้ถูกส่งลงไปในจิตใต้สำนึกแล้วนั่นเองครับ จิตใต้สำนึกไม่เคยหยุดทำงาน ในหลายครั้งมันจึงหาคำตอบให้ตอนเรานอนนั่นเองครับ ในตัวเรามีเราอีกคนรอพูดคุยกับเราครับ อย่าปล่อยให้เขารอนานนะครับ ลองเอาเทคนิคไปใช้นะครับ แล้วชีวิตคุณจะเห็นเป้าหมายมากกว่าเดิม แล้วมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ แล้วพบกันครับ
Yeah, you make me feel like it's not impossible.